สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องไปตามรอยหลวงปู่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาองค์สำคัญของหลวงปู่มั่นนะครับถ้าพี่น้อง เคยได้ศึกษาประวัติของหลวงปู่มั่นนะครับจะคุ้นเคยกับชื่อลูกศิษย์เพิ่นนะครับผู้เป็นทหารเอกแห่งกองทัพธรรมนะในการช่วยหลวงปู่นะครับเผยแผ่พระศาสนานะครับ สิพาพี่น้องไปเบิงหมู่บ้านบ้านหนึ่งที่เป็นถิ่นกำเนิดของหลวงปู่องค์สำคัญสององค์นะครับ คือบ้านหนองขอนนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ ตั้งแต่ก่อนนี่ขึ้นกับจังหวัดอุบลนะครับหมู่บ้านนี้ เป็นถิ่นกำเนิดของ พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโมนะครับแล้วก็ พระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญาพโลนะครับสองรูปเนี่ยก็เป็นอ้ายน้องกันเนาะ พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโมก็เป็นผู้เพิ่นผู้เป็นอ้ายนี่เพิ่นเกิดพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองนะครับส่วนพระอาจารย์มหาปิ่น เกิดพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้านะครับ อีกความสำคัญหนึ่งของ บ้านหนองขอนนี่ครับพี่น้อง คือเป็นบ้านที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพิ่นได้มาจำพรรษานะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับช่วงที่หลวงปู่ได้ ครับมาส่งโยมแม่เพิ่นกลับเมืองอุบลนะครับช่วงนั้น นะครับแล้วก็มีอนุสรณ์ ที่บอกว่า หลวงปู่ได้มาจำพรรษาอยู่นี่นะครับก็อยู่ในบริเวณวัด นะครับก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งสภาพทั่วๆไปของวัด วัดสิทธิยารามพี่น้องเป็นวัดหมู่เดียว เป็นวัดเดียวของหมู่บ้านนี่แหละครับจะอยู่ทางตะวันออกของหมู่บ้านครับ อาคารหลังนี้นี่จะเป็นอนุสรณ์สถานของพระเกจิอาจารย์นะครับที่เพิ่นเคย เป็นเจ้าอาวาสหรือว่าปฏิบัติอยู่นี่เนาะครับเนาะแล้วก็จะมีส่วนมากจะเป็นรูปปั้นนะครับแล้วก็จะมี รูปถ่ายของหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโมแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเป็นรูปปั้นครับทางวัดเพิ่นบอกว่ามีโครงการ ที่จะเฮ็ดรูปปั้นของหลวงปู่อยู่ครับ นะครับ
แต่มี ที่หน้าฟ้าไม้พู้นแหล้วครับว่า สิเก็บ แม่ออกผู้เรือนละ ร้อยสองร้อย
ครับ
ไปกึบพอได้อยู่ บ้านหลังคาหก ร้อยหกสิบกว่า
แสดงว่าลูกหลานเพิ่นก็ยังมีอยู่บ่ครับอยู่บ้านนี่ลูกหลานหลวงปู่สิงห์
มีแหละ
ที่จริงนามสกุลบุญโทแม่นบ่ครับ
โอ้แม่น
บุญโทเนาะ
เออ
ครับ
ระยะออกจากก่อน
ฟากหนองน้ำฝั่งพุ้นเนาะครับทางตะวันออกจะเป็นป่าหญ้านะครับ ที่เงียบสงัดแล้วก็เป็นสัปปายะนะครับเป็นบริเวณที่หลวงปู่มั่นเพิ่นเคยมาจำพรรษาอยู่ตั้งแต่สมัยพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่คือสภาพ ทั่วๆไปนะครับภาพอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อครับพี่น้องเพราะว่าไปยามค่ำเนี่ยครับ กระทั่ง จังหวัดนะครับเพิ่นก็ได้มาสร้างเป็นอนุสรณ์สถาน นี่นะครับเพิ่นมาเฮ็ดศาลาไว้แต่ก็ยังบ่ทันสมบูรณ์ปานใดดอก โครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ นี่ครับเป็น ศาลาเนาะครับเนาะเพิ่นสร้างไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับข้างในก็จะมี รูปปั้นเหมือนหลวงปู่มั่น นะครับข้างใน พี่น้องก็มี เวลาก็เรียนเชิญครับแวะมากราบรูปปั้นหลวงปู่ได้นะครับมารำลึกถึงคุณงามความดีในการปฏิบัติ นะครับของหลวงปู่ นะครับนี่แหละครับประมาณนี้ครับ บัดนี้สิพาพี่น้องนะครับไป พูดคุยนะครับไปเยี่ยมเหรียญผู้เป็นเหรียญของหลวงปู่เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่หวันชื่อเราตอนนี้เพิ่นก็เป็นมัคคทายกนั่นนะครับ อยู่ในบ้านนี่แหละครับเพิ่นก็เว้า ความเก่าความหลังนะครับสมัยเป็นเด็กน้อย นะครับแต่เพิ่นก็บ่ได้มีโอกาสพบพ้อกับหลวงปู่หรอกครับเนาะ ก็รำลึกบรรยากาศ นะครับในคุณงามความดีของหลวงปู่ครับ
หลานเหลนนั่นล่ะ หลานเหลน
หลานเรียน
นามสกุลเดียวกันนั่นนะ
ครับเพิ่นนามสกุลบุญโทเนาะ
แม่น
ครับ เพิ่นเกิดอยู่บ้านนี้บ่พ่อ
เกิดอยู่บ้านนี้
บ้านนี้เพิ่นบวชอยู่วัดสิทธิยารามนั่นบ่ครับแม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นบ่
ตอน โอ้ ตอนบวชนี่จัก
เพิ่นปฏิบัติอยู่อั่นหนองหนองสิมนี่
หนองสิม
แต่กี้มันเป็นดงเพิ่นปฏิบัตินี่
บ่แม่นแต่เริ่มแรกเพิ่นบวชเป็น
กับปู่มั่น
บวชเป็นเณรบ่น้อไปเรียนอยู่ทาง อั่น อยู่ อั่น เมืองอุบล
วัดสุทัศน์
แม่น
ครับ
พระสุทัศน์
อา แต่ว่าน้องชายเพิ่นอาจารย์พระมหาปิ่นนี่ไปเรียนหนังสือเนาะ
แม่น ไปเรียนหนังสือ
โอ้
อยากไปเอาประวัติ ไปให้อ่านเบิ่งนะเอาก็จั่ง
ไปเอาประวัตินะจังคัก
จั่งเอา เอาคืนมาให้ก็ได้นั่นนะ
ไปเรียนหนังสือ
เรียกประวัติ
ปุ
เอามาสิได้เอาคืน
มหาสิงห์
อยู่ในปู่ใด ปู่หยังเกาะ
ปู่ อั่น ปู่ตี๋
ปู่ตี๋บ่
แม่น
ประวัติผู้ใดเป็นผู้เขียนเนาะ เพิ่นเรียบเรียงไว้บ่
ประวัติเพิ่นเอามาตั้งแต่พู้นแหล้วเรียบเรียงมาเลยแต่
เรียบเรียงมาแต่ อั่น
โดนพู้นประวัติ
วัดป่าสาละวันนั่นน่ะ
อ๋อ วัดป่าสาละวัน
แม่น แต่กี้มันเป็น
ไปวัดเอาให้เพิ่นแต่โดน
เป็น เพิ่นถ่ายรูปไว้ส่ำนี้นะ
ลูกเพิ่นน้อยๆท่อนี่เพิ่นเอาให้พระรามพ่อใหญ่ก็เลยเอามาเก็บไว้
ครับ อืม
ปู่นาพ่อเพิ่นเพิ่นเอาให้รูปถ่ายเพิ่นเป็นรูปขาว
ครับ
ขาวดำแต่สมัย
ขาวดำ โอ้ แต่กี้ก็สิมันคือสิมีแต่เป็นป่าเป็นฮวกเดะเนาะโซน
โอ๊ยเป็นป่ายังเป็นป่าอยู่
มันเป็นป่า เป็นหนองเป็นป่าเป็นดงอันเจ้าคุณสมเด็จนั่นเพิ่นเว้าให้ฟัง
อืม
คุณอันอยู่อยู่วัดอันเจ้าคุณอิหยังน้อชื่อเพิ่นเอาเลยสิเอารูปมาให้เบิ่ง
วัด
รูปเพิ่น รูปเพิ่นก็ รูปเหมือนอยู่นี่ไปไสรูปเหมือนของ
ตอนเป็นเด็กน้อยเพิ่นมรณภาพ
แม่น
หลวงปู่ หลวงปู่สิงห์บ่
แม่น
หลวงปู่สิงห์อยู่วัดป่าสาละวันบ่ตอนเพิ่นมรณภาพ
แม่น วัดป่าสาละวัน
อันนี้พระอาจารย์มหาปิ่นนี่อยู่วัดแสนสำราญบ่ฮึ
นี่นี่นี่ผู้นี้เพิ่นเว้าให้ฟังประวัติเพิ่นเว้าเรื่อง
แม่นวัดสำราญ
ขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ มารำลึกบรรยากาศแล้วก็ปฏิปทาในการปฏิบัติที่ดีงามของหลวงปู่เนาะครับ สำหรับคลิปหน้าสิพาไปตามรอยหลวงปู่องค์อื่นๆนะครับ อีกต่อไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ